ก็สำหรับราคานะเดี๋ยวผมให้ดูราคาก่อนนะครับ ก็อ่าบัวลอยแต้จิ๋วนะครับ ธรรมดา ยี่สิบห้า นะครับ พิเศษ สามสิบ บาทนะครับ เพิ่มแป้ง สิบ บาท เพิ่มลำไย สิบ บาทนะครับ ก็ราคาตามนี้เลยนะครับ
เดี๋ยวที่หนึ่งจะเปลี่ยนใหม่นะครับ
ราคา เป็นใหม่เปลี่ยน
แป้งบัวลอยนะครับ
ครับ ถ้าเปรียบเทียบแล้วเหมือนก๋วยเตี๋ยวใส่กากหมู
อืม
ถ้าเราใส่กากหมูก็เพิ่มความอร่อยขึ้น อ่าจริงๆไหมอะเวลาเรากินก๋วยเตี๋ยวได้กากหมูเนี่ยมันแบบ
ฟินกว่าเก่าหน่อย
เออ
หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ องค์พระปฐมเจดีย์นะ ตลาดโต้รุ่งองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ นี่เราอยู่ที่ร้านบัวลอยแต้จิ๋วนะมีทั้งร้อนทั้งเย็นนะเดี๋ยวเราไป ดูลีลาพ่อค้าร้านนี้นะ เขาว่าพ่อค้าลีลาดีมากนะควงทิ้ง สามถ้วยเลยนะครับนี่นะดู เดี๋ยวเราเข้าไปทักทายพ่อค้ากันนะครับ อันนี้เป็นราคาทางร้านนะครับ พ่อค้าสวัสดีครับแหมกำลังควงเลยนะ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวดูวัตถุดิบก่อนนะครับ
ธงชาติแล้ว ผมจันชาก่อนพักสักแป๊บหนึ่ง
ให้เบอร์โทรไปแล้วให้เบอร์โทรไปแล้ว นั่นแหละฟังเขา
ธรรมดาไม่แห้วไม่แตะหวย ก็ธรรมดา ค่ะ สี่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  สี่สี่ค่ะ สี่สี่ ค่ะ แล้วก็ห้า
จดหมายนะคะ มีปากกาไหมลูก
สี่สี่หก
หนูมีปากกาเอาปากกานี่จดไหมหนู
ยี่สิบเจ็ดค่ะ
หนูจดปากกา
ธรรมดายี่สิบเจ็ด
โอ้มีแต่เม็ดใหญ่ๆช่วงนี้มาผสมกันมีแต่เม็ดใหญ่ๆ เม็ดใหญ่คีบเราอ้าไม่ถึง
ตัวคีบคีบอ้าไม่ออก
เออคีบมันอ้าไม่ถึงมัน มันใช้สักพักมันก็จะ แรงเด้งมันก็ไม่พอ ลมแรง อันนี้มาด้วยกันกับพี่เขาอะ
ใช่ครับ
อ๋อ ดีวันนั้นไปดูไม่รู้ว่าช่องช่องพี่เปล่าที่ว่าถ่ายไอ้โกโก้ไอ้ต้นอะไรนะ ของพี่เขาเนี่ย
อ๋อ
เออ พอดีเปิดไปเจอแต่ยังไม่ได้ดูเขาเลย
วันนี้มาสองช่องเลย
อืม
เนี่ยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เช่นเคยวันนี้เรากลับมาเราต้องมาดูลีลา ขั้นเทพนะครับ
บัวลอยขั้นเทพ
นะบัวลอยแต้จิ๋วนะตลาดสงพระนะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับ ขอบคุณมากครับแป๊บนึงนะจ๊ะ ก็สำหรับราคานะเดี๋ยวผมให้ดูราคาก่อนนะครับก็ บัวลอยแต้จิ๋วนะครับธรรมดายี่สิบห้านะครับพิเศษสามสิบบาทนะครับเพิ่มแป้งสิบบาทเพิ่มลำไยสิบบาทนะครับก็ราคาตามนี้เลยนะครับ
เดี๋ยวที่หนึ่งจะเปลี่ยนใหม่นะครับ
ราคา เป็นใหม่เปลี่ยนอะไรเหรอ
เปลี่ยนจาก
เรายังไม่รู้เลย
ปรับราคาใหม่เพราะแก๊สขึ้นแป้งขึ้นของขึ้นไง
อ๋อ
บางตัวอาจจะเพิ่มเป็น
อ๋อ
อ่าบางตัวบางตัวอาจจะปรับไปนิดนึงนะครับตามสถานการณ์นะครับ
ใช่
นี่เป็นทับทิมกรอบนะครับ
ตอนนี้แก๊สยังไม่ เดี๋ยววันที่หนึ่งแก๊สขึ้นอีกแล้ว
ให้ดูลีลาการการควงควงควงถ้วย สำหรับของผมนี่มาถ่ายร้าน บัวลอยแต้จิ๋วเนี่ย
ใส่แห้ว
หลายคลิปแล้วนะ
ใส่แห้วไม่ใส่แปะก๊วยสาม
พี่วันก่อนใช้ไปถ่ายร้านไอ้โกโก้ป่ะ
ร้านโกโก้โกโก้ยัง
โกโก้ไอ้ต้นอ่ะ
ยังยังยัง
ยังเหรอ
เร็วๆนี้เร็วๆนี้
โอ้โหผมดูแล้วก็ เหนื่อย
เหนื่อยใช่ไหม
เพราะเขาทำช้ากว่าจะได้แต่ละช็อตโอ้โห
ครับ นี่ต้องมาต้องมาที่นี่ต้องมาดูอย่างนี้
ต้องแบบนี้
นะ นี่สุดยอดมันเป็นแบบนี้นะ
มาแบบเที่ยงนะ
นี่เดี๋ยวดูเฮียโยนโยนโยนถ้วยนะ
โยนถ้วยโยนถ้วย
สักครู่ค่ะมีมี
<laughs>
มีเศษไหมถามเขาหน่อยมีเศษไหม
จะเลยไปหลังก็เกรงใจ จะโชว์แบบไอติมลอยฟ้าก็ติดหลังคา
ติดหลังคา
เออ แล้วไม่มีหลังคาโชว์แบบไอติมลอยฟ้าแล้ว
นะให้ลูกค้าไปยืนรอแล้วก็
เราจะโยนแป้ง
โยนให้
<laughs>
เราจะโยนแป้ง ไม่มีใครอาสารับสักคน
ไม่มีใครกล้า พี่หนุ่มเอาเอาไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา
เออ ไม่มีใครอาสารับสักคน
ไม่ถ้าถ้าพี่หนุ่มกล้านะคือเฮียยังไม่ได้ซ้อมนะ
เออ รอ รอ
ไม่เอา
รอ YouTube เนี่ยสองช่องเนี้ย เป็นคิวแรกเลยดีกว่า
เดี๋ยวส่งส่งพี่หนุ่มเมืองชลไปก่อน
เออ
นะ
ให้หนุ่มเมืองชล ชาแนลเลยเหรอ
ใช่เดี๋ยวผมถือกล้องให้
ใช่
ไม่เอาไม่เอา
นี่แหละ เดี๋ยวให้เลือกเลยอุปกรณ์แล้วจะเอาสองอย่าง จะเอาอะไร เอาชามหรือเอาถาด
อ่า
เอกเอาแบบไหน
เพื่อความบันเทิงเอาชามเนี่ยนะ
เอาเนี่ยเอาเอาชามเนี่ยนะ
เอาถ้วย เนี่ยเดี๋ยวผมโยนให้เลยเนี่ย
เอามาพี่หนุ่ม
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาเหรอ ไม่ผมผมดูตอนนั้นมีฝรั่งคนหนึ่งเขาเอาปากรับนะ
เหรอ
ใช่ใช่ ถ้าพี่หนุ่มทำนี้โอ้โห
ดังเลย
ดังเลย
โอ้ ดัง ดังพร้อมกับดังอ่ะ เดี๋ยวใหม่ๆพอกลับบ้านไปแฟนก็ว่าเอ้ยจะไปทำอะไรมาหน้าแดงรอยจูบหรือเปล่า
เออ
ที่ไหนได้โดนแป้งร้อนนั่นแหละ
กลับมาจะเริ่มผอม
เออ แรกๆก็จะแดง หลังๆก็จะกลายเป็นด่าง
แม่ว่างป่ะ
ไม่ว่างเลยตอนนี้ออเดอร์เข้ามาเยอะเลย
นี่นะก็สำหรับของร้านบัวลอยแต้จิ๋วนะครับจังหวัดนครปฐมเนี่ยคือจะมีเครื่องเยอะมากนะครับนี่เลยเห็นที่เห็นนี่นะครับแบบ
หลากหลายเลยนะ
อลังการมากนะครับบอกเลย
ช่วงนี้ยังมีมะพร้าวอยู่มะพร้าวใกล้หมดแล้ว
อ่ามะพร้าวใกล้หมดแล้วนะครับ
เออช่วงนี้ยังมีมะพร้าวมะพร้าวไอ้มะพร้าวกะทิ
ตัวไหนตัวไหน มะพร้าวกะทินะครับ
เนี่ยมะพร้าวกะทิ
อ๋อ นี่เห็นไหมโยนถ้วยโยนถ้วย
เอกไปรับก็ได้นะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จับให้
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเราแบบหันหลังโยนแบบผัดเอออะไรนะผักบุ้งเลย
ผักบุ้งผักบุ้ง
โยนหลังให้แบบผักบุ้งเลย
เนี่ยพี่หนุ่มพี่หนุ่มยืนตรงนี้เดี๋ยวเฮียเขาโยนไปพี่หนุ่มไปยืนตรงตรงนู้นน่ะรั้ว
พี่พี่หนุ่มเมืองชลมาเจอกับพี่หนุ่มนครปฐม
เ
เอาคนขายก็
ออ
เฮียก็ชื่อหนุ่มเหมือนกันนะครับ
เออนี่กันหนุ่มเมืองชลเหมือนกันครับ
นี่แหละคนมีเสน่ห์มันก็ชื่อหนุ่มนะ
ใช
อ่าคนหล่อมักจะชื่อเอกนะเอก
่
<laughs>
ไม่มีใครชมว่าอวยกันเอง
เงียบดิเงียบเงียบอะไรเมื่อกี้ยังคึกคืนอยู่เลยเงียบเฉย
กำลังนึกมุกอยู่
หนึ่งมุกอยู่มุกแป้ง
อันนี้คือคือตัวเนื้อบัวลอยนะครับ จะไม่เหมือนกับที่อื่นนะ อันนี้มันจะ อ่าเหนียวหนึบนะครับบอกเลย
บอกเลยเราใส่บอแหลกเยอะมาก
ใช่เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่มีนะที่พูดมานี่คือ
ไม่มีครับมีบอลเออไม่มีเลยบอลแหลกไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มีนะเฮียมองกล้องด้วยไม่มี
ไม่มี ไม่มีไม่มี
<laughs> พิสูจน์ได้นะไม่มีจริงไม่มีจริงนะครับ นี่เดี๋ยวผมพามาดูตรงนี้เวลาพอเราเห็นตรงนี้ใช่ไหมว่าเฮียเขาตักปุ๊บใช่ไหมครับแล้วเขาก็จะไปใส่ตัวน้ำน้ำเชื่อมตรงนู้นนะครับ
เราไปดูกันนะครับ ตามปักหลักไปวันนี้
ใส่ชามนะแล้วก็เดี๋ยวเอาไปใส่น้ำแข็งอีกทีหนึ่งนะครับ
เอ่อ ดีมาวันนี้มาโดนออเดอร์ด้วย
โดนออเดอร์ด้วย
โดนออเดอร์ส่วนมากผมไม่ค่อยรับหรอกรับแต่คนกันเองคนรู้จัก
อ๋อโดนเยอะไหมอันนี้
ไม่ทราบเหมือนกัน
ไม่ทราบแต่ว่าเยอะอยู่ใช่ไหม
คือรับเฉพาะคนรู้จัก
อ่ารับเฉพาะคนรู้จักนะครับ คือปกติอยากทานมาทานเองไม่รับออเดอร์นะครับ เพราะว่ามาที่หน้าร้านก็ ทำไม่ทันอยู่แล้วนะ
โดยไม่มีใครสนใจผมอะผมโดนลุมอยู่คนเดียว
ฝั่งนี้โอ้ อ๋อทับทิมมะพร้าวหนึ่งถ้วยทำกันหลายคนเลยนะครับ
น้องน้อง ไอ้ธรรมดาเอามันกุ้งให้เขาอันพิเศษมัดเดียวเป็นสียางสีแดง
ไม่ได้
เอาไม่ได้ใช่ไหมงั้นเอาแป้งเยอะให้เขาเป็นยางสีแดงเพราะเที่ยวที่แล้วเขาเอายาง
ไปแล้ว นี่ก็จะเป็นแบบใส่ถุงนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวไปดู
อ่าอ่า
เอาไปใส่
แบบ เนี่ยแบบทานที่ร้านอ่าทานที่ร้านก็จะเป็นแบบนี้
อันนี้มะพร้าวทับทิม
ครับผมรอทับทิมมะพร้าวนะจ๊ะ
อันนี้แบบเย็นเหรอครับ
ครับผม ขอแม่ขอไม่ใส่พุทราสอง
ของพี่แปดสิบห้าจ้ะ พี่พิเศษห้าบาทไหมคะ
แม่ขอทับทิมข้าวเหนียวมะพร้าวน้ำเชื่อม
ขอร้อนหนึ่ง
เขามีแบบเย็นแบบร้อนใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะเครื่องเหมือนกันต่างกันที่น้ำแข็งกับน้ำร้อนแค่นั้นเอง
อ่าต่างกันที่น้ำแข็งกับน้ำร้อนนะครับ
เอาเครื่องเหมือนกันนะครับ
ใช่กินร้อนทานร้อนกินเย็นใส่น้ำแข็ง
อ๋อ
เครื่องเหมือนกัน
กินกินร้อนไม่ต้องใส่น้ำแข็ง <laughs> กินเย็นกินเย็นใส่น้ำแข็งครับ
ใช่
เอ่ออยู่ที่ท่านจะเลือก
อันนี้เย็นค่ะเดี๋ยวรอร้อน
อ่าเดี๋ยวรอร้อนอยู่
ได้หลังจาก บัวลอยแต้จิ๋วสาม จ้าจ้า จ้า จ้า ขอแยกทางนี้คนหนึ่งขอทับทิมสามข้าวเหนียวหนึ่ง
น้องเบอร์ยี่สิบเก้านะพิเศษสามถุง
ของพี่เบอร์อะไร
เดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นต่อนะครับ
ที่ร้อนไปแล้วนะครับ จะเป็นแบบ เย็นใช่ไหม
ค่ะทับทิมมะพร้าวข้าวเหนียวหรือเปล่า
อ่ะ
ทับทิมมะพร้าวข้าวเหนียว
ครับครีมข้าวเหนียวมะพร้าวน้ำเชื่อม
เป็นแป้งบัวลอยใช่ไหมครับ
ครับ ถ้าเปรียบเทียบแล้วเหมือนก๋วยเตี๋ยวใส่กากหมู
อืม
ถ้าเราใส่กากหมูก็เพิ่มความอร่อยขึ้น อ่าจริงๆไหมเวลาเรากินก๋วยเตี๋ยวเราได้กากหมูเนี่ยมันแบบ
ใส่ได้หมดเลยค่ะ
ฟินกว่าเก่าหน่อย
เออ
กล้วยแก้วหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็สอง เหนียวป่าชาสิบเอง
นี่นะเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้แล้วก็เอาน้ำแข็งขัดก่อน
มีข้าวเหนียวสามถุงเหรอ ข้าวเหนียวมีเปล่า
อ่าพึ่งช่วงนี้อันตราย
เคยจับจับแล้วพึ่งต่อยมือไหมครับ
เรื่องธรรมดาครับ
ธรรมดานะ
อ่าจะโดนต่อยก็เพราะเราโยนเนี่ยแหละ
<laughs>
โยนมาจังหวะบินเข้ามือพอดี
หอยแห้วเฉาก๊วยหนึ่งถ้วย
นี่ยังน้อยพึ่งนิดๆเดี๋ยวไหนมาตอนช่วงเมษาดีกว่าเมษาพฤษภาพึ่งมันจะจัดกว่านี้ มาดูพึ่ง
มาดูพึ่ง
มาดูพึ่ง รับรองว่ายืนหน้าร้านไม่ได้
หนึ่งจ้าที่โต๊ะว่างเลยจ้านั่งเลยครับ โต๊ะว่างนะจ้า
เพลินดูเฮียควงสามถ้วยนี่เพลินเลยนะ
คนดูเพลินคนตักละเพลีย
นี่นะร้านร้านนี้ไม่ได้ อ่าลีลาเทพนี่ไม่ได้มีคนเดียวนะครับ นี่เจ๊ก็เจ๊ก็สุดยอดเหมือนกันนะครับ
เหรอ
ไปดูในช่องปักหลัก Channel นะ
อ่า
<laughs> แต่นี้ของของของเฮียหนุ่มนี่จะเป็นมือหนึ่งนะครับ ของทางร้านเลยนะ
อือฮึ
จ้าจ้า แม่ตักมะพร้าวสอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ทำให้ก่อน
อยากอยากได้ผู้ช่วยเหมือนกันอ่ะ ยังไม่มีผู้ช่วยมาแทนเลย
ยังไม่มีผู้ช่วยมานะ
ได้อยากได้สามีสักคนมาช่วย
อยากได้สามี
นะ
พอดียังไม่มีสามีเลย
มีมีแต่ภรรยานะตอนนี้นะครับ
ใช่ยังไม่มีสามี
กำลังกำลังหาสามีเพิ่ม
ค่ะ
พี่หนุ่มเอาไหม
อยากให้ก็
ไม่เอา
อยากให้คนดูแล
แค่อยากมีคนดูแล
อยาก อยากโดน take อยากโดน take care นะ
เออ
ข้าวเหนียวบัวลอยเพิ่มข้าวเหนียว
เออใส่เลย
จะได้สายนี้สะ
อะไร
ช่วงนี้สายนี้ต้องมา
สายนี้ต้องมานะ
สายสีม่วง
เสือสีม่วงนะ
อ่าสายสีม่วงต้องมา
รถไฟฟ้าเหรอพี่
เอ้ย
นอกเรื่องอีกแล้ว
สามถุง
เพิ่มข้าวเหนียวแม่บัวลอยเพิ่มข้าวเหนียว
พ่อจ๋าแม่จ๋า
โอเคครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ เดี๋ยวนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณคร
ขอบคุณนะครับ
ับ
ค่ะทานขนมก่อนไหมล่ะ นั่งก่อนไหม
เออ
ทานขนมก่อนก็ได้
นี่ชิมชิมทุกร้านนี้ก็พอดีอ่ะเรียบร้อยเลย
เอาหน่อยๆเอาหน่อยๆเอาหน่อยๆเอาเอา
ไม่ต้องไปไหนแล้ว อ่า
แยกทำเสร็จนั้นเลยลูกแยกที่พี่เขาเขียนไว้ให้น่ะ
ดีไอ้ ก่อนออกมาไปดูไอ้นี่ไอ้ที่เอ่อ ตลาดอะไร